ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซูเปอร์แฟรงค์ฮ่าฮ่าวันนี้ฮะมาจะพาลูกพี่พี่ร็อคแล้วก็ทุกคนเข้าไปที่ดีๆ ที่นี่เขาว่ากันว่าเรายิ่งกระดูกหักเท่าไหร่เรายิ่งร่ำรวยใช่แล้วอ่ะที่ที่ยิ่งกระดูกหักยิ่งเงินเยอะฮะทุกคนกระดูกหัก1จุดได้เงิน1 บาทอ่ะเอ้ยถ้างั้น husky หักเป็นล้านก็ได้เงินเป็นล้านสิฮะไปดูกันดีกว่าว่ามันจะบันเทิงขนาดไหนอ่ะ Let's go โฮ้ยพี่หลอก
เฮ้ยลูกกระจอก husky
ลูกพี่หมาพาลูกพี่มาที่ดีๆ
ไหนที่นี้ไม่เป็นยังไงสิ
ที่นี่เขาว่ายิ่งหักยิ่งร่ำรวยพี่หลอก
หมายถึงหักอะไรอ่ะ
หักกระดูกตัวเองไงพี่หลอก
อ๋อแล้วไปเขายังจะหักอะไรนะ
หักกระดูกตัวเอง
เฮ้ย คนดีๆที่ไหนก็จะทำแบบนั้น
ยิ่งเราทำกระดูกตัวเองหักเท่าไหร่เรายิ่งได้ตังค์เยอะพี่หรอก
อ่ะงั้นแกโชว์ก่อนเลยสิ
นี่เลยแทมโบลีนเด้งดึง นี่เลยโอ้โหข้อศอกหักหัวไหล่หลุดสะโพกหักสันหลังเดาะจมูกแตกคิ้วหักนิ้วซ้นว่าเบ้ เดียวพี่เหรอ
แกยังเดินได้ <laughs> โอ้โหหักขนาดนั้น husky คอพับคอหงายยังออกมาเดินได้สบาย
ก็ในแบบนี้เราแข็งแกร่งมากไงพี่ล็อกแล้วเราก็ต้องออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแกร่งเพื่อไปหักกระดูกให้ได้เยอะขึ้นด้วยพี่ล็อก
ขอบใจ
นี่เลยพี่ล็อกดูต่อยมวย
โอ้
พวกพ่อ
ปกปาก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 ต่อยมัน husky ต่อยมัน husky
ต่อยพี่ล็อก
เฮ้ย husky ฉันเห็นค้อนยักษ์ฉันอยากลองหักกระดูกตัวเองด้วยค้อนยักษ์บ้าง
ลูกไปนำไปเลย husky จะไปเป็นแบบแผนกคนดู
ถือกล้องไว้ยังเผื่อไปถ่ายลง YouTube
พร้อมแล้วพี่ล็อก
หายเจ๊บเฮ้ยโอ้โห
ว้าว ทุบพี่ล็อก ทุบเป็นมันบด
ตุเย่ husky ได้ตังค์60 บาท <laughs> มันน้อยจังวะเนี่ย
พี่ล็อกมาเจออะไรน่าเล่น
อะไรสิ
นั่นน่ะเพื่อนเล่นอยู่พี่ล็อก
เฮ้ยโอ้ <laughs> เพื่อนคิดว่าเป็นสตรอเบอรี่หรือเปล่าเข้าไปอยู่ในเครื่องปั่นทำไม
ลูกพี่เราไปลองเข้าพร้อมกันไหมอ่ะ
ได้ด้วยเหรอ husky เฮ้ย
โอ้โหน้ำปั่น husky กับลูกกระจอก อบะเบ
คนนะไม่ใช่สตรอเบอรี่กลายเป็นสมูทตี้ซะงั้น
ลูกพี่เราแขวแก้วไม่พอเราแป๊บเดียวเราก็ตุยเย่แล้วดูเพื่อนคนนั้นอยู่ประชาติแล้วพี่
husky นั่นสิเราต้องไปอัปเกรดร่างกายตัวเองซะหน่อยแล้ว
เราต้องไปหมัดมวย หวาเพ่ย
ตรงนี้คืออะไร husky
โอ้มันคือร้านช้อปปิ้งพี่หรอก
อ๋อนี่ไง husky เราจ่ายตังค์เพื่อเพิ่มความแก่วได้
นี่ไงคูณ2คูณ3คูณ4หมาเปให้หมดเลยพี่ล็อก
จัดไป
เราจะได้ฝึกซ้อมแล้วแต้มขึ้นเร็วๆพี่ล็อก
S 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 S
เราเปลี่ยนการฝึกฝนไปวิ่งบ้างดีกว่าพี่ล็อก
มีลูกวิ่งด้วยเหรอ husky
พี่ล็อกหมาวิ่งซ้อนกับเพื่อนกันอีลุงตุงนางไปหมดเลยพี่ล็อก โอ้ซ้อนสามผิดกฎจราจรนะซ้อนสี่แล้วเนี่ยพี่ลองมากลัว
husky รู้วิ่งยี่ห้ออะไรวะทำไมมันแข็งแกร่งขนาดนี้แบกคนได้ 4-5 คน
ลูกพี่เห็นอะไรตรงนั่นไหมอะ
ตรงไหน husky
พี่ล่ำคนนั่น
ไอ้แฟรงค์อย่าพูดมันออกมาเชียวนะ
หน้ามันเหมือนพี่เหรอ เนี่ยพี่ชายนูบคนเนี้ย
<laughs> ทำไมเขาทุบตีเพื่อนแบบนั้นล่ะ husky
พี่ลองมาอยากโดนบ้าง
เอาเลยจัดไป husky be my guest
หมาอยากได้อยากโดนพี่ล็อกตีผมเลยครับเบ ตี husky เลยเบ ตีเลยครับเบ
ประสบการณ์เป็นไง husky
เราใจมากกับพี่
แล้วใจเลยล่ะย้ำคิดย้ำทำสุดๆไปเลย
ลูกพี่ลองเสีย
อ่ะ husky เตรียมกล้องมาให้ดี
เขาช่วยนวดหลังนวดคอนวดไหล่นวดบ่าพี่ลองหายปวดแน่นอน
โอ้ช่วงนี้เป็นออฟฟิศซินโดรมอยู่พอดีไม่ได้ทำงานนะเล่นเกมเยอะปวดคอปวดไหล่ปวดสะบ่าปวดสะบ่าคืออะไรปะ
ลูกไปดูดิกล้ามเขาพร้อมที่จะนวดทุบตีให้กล้ามเนื้อพี่ล็อกคลายตัวพี่ล็อกลองเสีย
ปวดไหล่ปวดบ่าปวดน่องต้องขอลองซะหน่อยอ่ะมาพี่ชายจัดมาสักหนึ่งทีหนึ่งชุด
รับรองนอนหลับสบายแน่นอนพี่ล็อก
นอนบ้านใช่ไหม husky
นอนโรงพยาบาล
<laughs> เรียบร้อย
ดีครับพี่เหรอ
ดี husky เป็นประสบการณ์ที่แบบยอดเยี่ยมมาก
พี่ล็อกเราไปลองอันนี้ไหมเอาหอคอยอะไรไม่รู้
โอ้ husky เขาบอกว่า recommend พลัง 25K พลังละเพิ่ง 6,000
เฮ้ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ว้าว husky ล่วงหล่นลงมาแบบเอาเอาอุอะอุอุอุอับเออ เดียวพี่เหรอ
ทำไมจบไวจัง husky
หมามีพลังนิดเดียวหมาตัวแย่ไวมากเลยพี่เหรอ
ก็บอกแล้วให้ไปซ้อมมวยก่อนนี่อัปเกรดพลังก่อนแป๊บหนึ่ง
ไปฟาร์มแป๊บลูกพี่เราแข็งแกร่งมากแล้วอะ
ได้เวลาแล้วที่เราจะขึ้นหอคอย husky
คราวนี้แหละพี่ล็อกเราต้องไหลจากข้างบนลงข้างล่างได้แน่นอน เบ้อเบ้อเบ้อเอาเอา เอาเอาเอาอุอะ
โอ้อีกรอบหนึ่ง
เอาโอ้สองรอบพี่ล็อก เอา บันไดนิรันดร์พี่ล็อกเอา
โย husky ได้เงินทีเดียว 30,000 ฟา
ว้าวหมา40,000แล้วพี่ล็อกอีกนิดเดียวหมาจะไปโลกที่สองได้
มันมีโลกที่2ด้วยเหรอ husky
นั่นไงพี่ล็อก
โอ้แสดงว่าเราอยู่โลกที่3ถูกไหม
เราอยู่โลกแรกพี่ล็อก
อ๋อโลกแรกโลกแรก
ลูกพี่ดูดิตรงนั้นดูน่าสนุกสนุก
อีกนิดเดียวฉันจะไปได้แล้วขอเก็บตังค์แป๊บ
ลูกพี่หมามีตังพอไปแมปข้างๆแล้ว
จัดไปสิ husky
Let's go ว้าวแบบนี้ดูหน้าตาน่าสนุกสนุกพี่เหรอ
เล่นอะไรก่อนดี husky โอ้เตาไมโครเวฟ
ลองไหมพี่เหรอ
<laughs> จัดไป
ว้าวปิ้งย่าง husky
ปิ้งย่างลูกกระจอก husky
เย้ยร้อนตูดพี่แล้ว หางไหมหางสุกเบ้
ดี husky
ดีครับพี่ล็อก
<laughs>
โอ้ว้าวพี่ล็อกอันต่อไป recommend พลังตั้ง100,000อะ
100,000โอ้ husky นี่มัน hydraulic press นี่นาฉันเคยดูใน YouTube บ่อยๆ
งั้นเราต้องรีบไปออกกำลังกายแล้วมาเล่นเขาดีกว่าพี่ล็อก
จัดไปไปซ้อมมวยก่อน
ต่อยมวย
S
ต่อยแบบรวมร่างพี่ล็อกน่ากลัวหมา
เราฟิวชั่นกันเฉยแล้ว <laughs>
เรียกหมาว่าฮัสกะล็อก
เออไม่เอาได้ไหม husky ฉันไม่อยากรวมกับแกเลยอะ
ทำไม
ล็อกสกี้ดีกว่าไหมน่ารักกว่า
เฮ้ยฮัสล็อก
ล็อกสกี้
ซูเปอร์ฟรสล็อก
<laughs> มันยากจังล็อกสกี้ง่ายๆกว่าตั้งเยอะ
ไม่เอาชื่อพี่ล็อกอยู่ข้างหน้าไม่ได้หมาเป็นลูกพี่หมาต้องอยู่ข้างหน้า
เฮ้ย
ถึงเวลาแล้วลูกพี่
จัดไป husky
ไปลอง hydraulic press คู่ลูกพี่ลูกกระจอกกันดีกว่าพี่ล็อก
ดะ
เฮ้ยถูกแล้วพี่ล็อกมาเร็วเข้า
ฉันลูกพี่และแกลูกกระจอกไง
เฮ้ยหมาลูกพี่พี่ล็อกลูกกระจอก
ไอ้แฟงเข้าไปเลยแฟง
นินเนี่ยพี่ล็อกมาเร็วเข้า
<laughs> โอ้คอพับคออ่อน
เอาเว้ย
husky มันปิดก่อนฉันเข้าไม่ทันขออีกทีได้ไหม ทำไมแขน
หมาเหมือนปลาหมึกแถวบ้านเลยพี่ล็อกรถเข็นปลาหมึกกับแบนแต๊ดเลยอะ
husky แกเห็นแขนฉันไหม
มากลัวทำไมแขนพี่ล็อกอยู่ตรงนั้น
แต่ตัวอยู่ข้างนอกโอ้ my god
พี่ล็อกหมายังอยู่หมายังไม่ตัวแย่เลยพี่ล็อกท่าเท่ด้วยพี่ล็อก
ฉันบี้เข้าไปใต้เครื่องแล้ว husky
ท่าหมาเซ็กซี่มากเลยพี่ล็อก
<laughs> ยังอีกเหรอ husky
จุ้ยเย่
นี่เลยคิวต่อไปเครื่องปั่นเครื่องบดหรรษาพาหัวปวด
พร้อมจะเป็นหมาบดกับลูกพี่บดหรือยังอะ
ลุย husky อันนี้พี่ชายคนนี้มาด้วยพี่ชายหัวทอง
ไปไหมพี่ชายโอ้โห husky บด อีเอะส่วนตีนของพี่ชายมาฟาดหน้า husky พี่หรอก
husky ฉันกระเด็นออกนอกจักรวาลแบบเคว้งเต้ง
นี่เลยหมาเล่นอีกรอบโอ้ดีครับพี่ล็อกว้ามาจากไหนอะ เออบะเอออะอุอะอีอะอู ดีอะพี่ล็อก
ดีฮัสกี้โอ้ได้ตังค์เป็นแสนแล้วฮัสกี้สุดยอด
ร่ำรวยหมอ
อย่างนี้ต้องไปอัปเกรดพลังซะหน่อยแล้ว
ว้าวลูกพี่อันต่อไปน่าเล่นหมอ
หอคอยลอยฟ้าฮัสกี้
สูงชันดำมาเมี่ยมพี่ล็อก let's go นี่เลยเขาบอกว่า recommend พลัง 350,000มามี 430,000พี่ล็อก
ฉันมี 360,000
เราพร้อมมากลูกพี่ let's go
พร้อมกันฮัสกี้
1 2 3ว้าวบะอุอีอะอุ husky ล่วงหล่นลูกพี่แซงหมาไปแล้วเริ่มใหม่
โอ้โหคอนั่นเสียงคอฉันหรือคอแกะ
นั่นเสียงตาตุ่ม husky เองพี่หรอก
ดีฮัสกี้
ดีครับพี่
<laughs>
ลูกพี่มันมีโลกต่อไปแต่มันยังไปไม่ได้อะ
ไปไม่ได้เหรอฮัสกี้แต่เราเอาหน้าทิ่มเข้ามาครึ่งนึงแล้วนะ
ไม่อยากไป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 
ฮัสกี้ต้องรอเขาอัปเดตก่อน
งั้นไม่เป็นไรหมามาบดตัวเองเล่นก็ได้
<laughs>
นินเนี่ย husky กับลูกพี่ปั่น ส่วนตีนหมาขึ้นมาอยู่บนหัวแล้วพี่หรอก นั่นแหละค่ะทุกคน ด่านที่ยิ่งหักยิ่งร่ำรวย ถ้าทุกคนชอบอยากให้เรามาเล่นกันต่อก็รอด่านที่3เขาอัพมาก่อนนะ เดี๋ยวหมากับลูกพี่มาเล่นต่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาและก็ลูกพี่ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย พี่เราไปปิ้งย่าง husky กันดีกว่า ว้าวบาร์บีคิว husky
ขนตูดไหม้หมดแล้ว